วิดีโอนี้จะมาเปิดไพ่ทาโร่นะคะ สำหรับคนที่มาพบเจอวิดีโอนี้ค่ะ ใครผ่านมาพบมาเจอ สิ่งที่ไพ่ทาโร่ต้องการจะบอกกับคุณ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โอเค เรามาดูกัน โอ้ หญิงสาวผู้มีความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ ความอิ่มหนำสำราญ ดูดี ดูมีเสน่ห์นะคะ ในบางคนอาจจะ เอ่อ รวมไปถึงการที่แบบได้มีโอกาสเป็นแม่เนาะ เป็นแม่หรือได้มีโอกาสเป็น เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีบทบาทสำคัญในการดูแลบริวารรอบตัว นะคะ หรือว่า เอ่อ หรือว่าได้รับการยกย่องให้เป็นคนที่เปรียบเสมือนเป็นแม่ เป็นผู้นำ เป็นผู้หญิงที่มีความอบอ้อมอารี เอาใจใส่ นะคะ ดูอบอุ่น ใครอยู่ด้วยก็รู้สึกอุ่นใจสบายใจ พูดถึงการงานเนี่ยเดี๋ยวจะได้เฉลิมฉลอง ดูเหมือนอาจจะ มี อะไรใหม่ๆ หรือว่ามีสิ่งดีๆที่เกี่ยวข้องกับการงานนะคะ อาจจะเป็นการเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าคำชื่นชมยินดี หรือว่าอาจจะเป็น โอกาสใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับการงานนะคะ มีข่าวดีในเรื่องของการงาน จะได้ยิ้มออกมีความสุข อาจจะได้แสดงความ ความสามารถก็ได้นะคะ หรือว่าความสามารถของคุณน่ะ มัน มันเป็นที่ประจักษ์ผู้คนเห็น ผู้คนเริ่มรับรู้อะไรประมาณนี้ คุณกำลังจะได้เจอสายเปย์คนใจดีที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ หรือว่าเขาอาจจะเข้ามาเพื่อ เอ่อ มอบอะค่ะ เพื่อมามอบอะไรบางอย่างให้กับคุณ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดี ทีเนี้ย พูดถึงเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยต้องบอกว่าโดดเด่นมาก กำลังจะได้รับเงินก้อนใหญ่แน่นอนนะคะ กำลังจะได้เก็บเกี่ยวบางอย่างด้วย บางคนที่ลงทุนอะไรไว้ทำอะไรไว้ เหมือนว่า กำลังจะได้เงินนะคะ จะได้เก็บเกี่ยว ก็มีการเห็นไหมคะ คุณเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ไหมคะ ความอุดมสมบูรณ์นอกจากที่จะได้ในสิ่งที่คุณลง ลงทุนลงแรงไว้แล้วอะด้วยตัวเอง ก็จะมีคนมาเปย์ให้คุณอีก จะมีคนมามอบเงินให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ โอเคแหละ สภาวะตอนนี้เชื่อว่า คุณกำลังในบางคนเนาะอาจจะเงินขาดมือ หรือว่ากำลังกลัดกุ้มกังวลใจเกี่ยวกับเงินอยู่ เอาเป็นว่า คุณกำลังจะได้ เห็นไหมคะเนี่ย มันมีสภาวะของคนที่จิตตกนะคะ จิตตกวิ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ วิตกกังวล อืม นะคะ มีปัญหารุมเร้าในบางคนเงินทองน่าจะแบบไม่พอใช้หรือว่ามันมีปัญหาอะไรเข้ามา เข้ามานะคะ เนี่ย บางคนเจอรักสามเศร้า นะคะ ความสัมพันธ์น่ะที่มันเจ็บปวด คือถามว่า เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเป็นคนโสดแหละ หรือว่ารู้สึกมันว้าเหวค่ะ ความรู้สึกมันอาจจะไม่ได้เต็มสิบถ้วยซะทีเดียวนะ แต่โอเคคุณก็สามารถอยู่ได้นะ อยู่ได้แบบ เอ่อ คนที่ เขาเรียกว่าพึ่งพาตนเองได้ มีความสามารถนะ ที่จะเอาชีวิตรอดได้นะคะ แต่โอเคแหละ มันอาจจะยังไม่ได้เต็มซะทีเดียว เพราะว่าเป็นลักษณะของคนที่เจอกับความรัก ที่เจ็บปวด อาจจะเป็นรักสามเศร้านะคะ หรือปัญหาบางอย่างที่มันรุมเร้ามาโดยตลอดกลัดกลุ้มนะคะ อืม ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นโอเคแหละ เราก็ปิดจบกันเท่านี้นะคะ สักสิบใบ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่า หลายๆคนเนาะ ด้วยปัญหาต่างๆที่กัดกุมอยู่นะตอนนี้ ถ้าเงินไม่พอใช้ เงินรู้สึกขาดมือ หรือว่ารอคอยกัดกุมกับบางอย่างนะ อยู่ในสภาวะของคนที่มันดูแบบอึมครึมนะคะ แล้วก็ วิตกกังวลเจ็บปวด คุณกำลังจะ ได้รับการเยียวยาจากเงิน <laughs> เงินเยียวยาทุกอย่าง เงินโดดเด่นมากๆนะคะ เงินแล้วก็การงานโดดเด่น ดูแล้วเป็นลักษณะของผู้หญิงที่เก่ง เพราะนั้นคุณจะได้โชว์หรือแสดงความสามารถอย่างแน่นอนค่ะ จะมี ช่วง ที่อาจจะได้ เขาเรียกว่าได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองอะไม่โดยตรงก็โดยอ้อมอะแต่คือผู้คนจะเห็นค่ะ จะเห็นเลยว่าคุณน่ะเก่งแค่ไหนเนาะ แล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่ามันโดดเด่นอะมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานมากๆเลยนะคะ แล้วก็การเงิน คุณ คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างแน่นอน มันเป็นลักษณะของ คนใจดีอะ ผู้ใหญ่ใจดี หรือคนที่โตกว่าคุณอะ เขาจะมามอบให้คุณ แล้วก็อย่างที่บอกไปคือเกิดจาก เอ่อ สิ่งที่คุณลงแรงลงทุนไปนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็นะคะ ถ้าเกิดตอนนี้เจอปัญหาอยู่ ก็พยายาม ปลุกปั้นนะคะ หรือว่าให้กำลังใจกับตัวเองไว้ค่ะ เพราะว่ามันมีโอกาสดีๆ คุณจะเห็นแล้วว่า เงินกับงานเนี่ยโดดเด่นมากๆเลย สำหรับไพ่กล่องนี้นะคะ